สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันนะครับนี้ก็อยู่ในเกม Solar Samash เนาะวันนี้ก็มีอัปเดตมาใหม่เนาะ ก็อัปเดตในรอบนี้ก็จะมีดาว พฤหัสกับดาวเสาร์แล้วก็ดาว พุธมั้ง มาแล้วก็จะมีอันนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็คือ เลเซอร์น้ำแข็งเนาะมันทำให้ดาวเย็นลงอย่างรวดเร็วเนาะท่านผู้ชมนะครับนะ โอ้เมื่อกี้นี้ผมอัดคลิปไปรอบนึงแล้วนะ แล้วก็เสียงไม่ตรงกับภาพนะครับท่านผู้ชมซึ่ง มันไม่ตรงกับภาพทำให้ผมต้องอัดใหม่แล้วลบคลิปเก่าไปเนื่องจากพื้นที่ผมอยู่ประมาณ5 กิกกว่าๆเจริญพรนั่นแหละ <laughs> สุดยอดเลย แล้วก็มีอัปเดตตรงนี้ก็คือ มันจะให้ทำอะไรบางอย่างกับดาวโลกของเรา ทำให้ปลดล็อก2อย่างนี้ก็คือ Ghost World หรือว่าดาววิญญาณกับ ดาว ไม่ใช่ดาวอะ Snowman อะ ซึ่งจากคลิปเก่านะที่มันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ซึ่งน่าจะคลิปเก่าก็คือวันปีใหม่มั้ง ก็เลยโผล่มา อันนี้ก็ทำอะไรน่าจะทำอะไร snowman ไม่ค่อยได้หรอกนอกจากลบไอ้ตากับจมูกแล้วก็กระดุมไป เพราะมันเป็นน้ำแข็งเหมือนกันไง วิธีปลดล็อก Ghost World นะกับ Snowman นะเอา Snowman ก่อนปลดล็อกง่ายสุดก็คือ เราก็เดี๋ยวแหลก แล้วก็ใช้น้ำแข็งนะทำให้โลกทั้งใบเนี่ย มีน้ำแข็ง ใช้ เลเซอร์น้ำแข็งนะทำให้โลกอ่ะมีน้ำแข็งเยอะที่สุดหรือว่ามีโซนขาวๆโซนน้ำแข็งมากที่สุด มันจะปลดล็อก snowball นะหรือว่า snow มันจะบอกว่าโลกเป็น snowball แล้ว แล้วก็จะปลดล็อก snowman เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนถ้าจะเอา Ghost World นะก็คือดาว นี่เนาะซึ่งมีคนอาศัยอยู่ 7,000 ล้านคนตอนแรก 4,000 ล้านคนเป็น 7,000 ได้ไงไม่รู้ ซึ่งก็เท่ากับโลกเลยมันก็คือดาวโลกของเรานั่นเองแต่แค่เป็นดาวโลกที่ แทนที่เป็นคนอาศัยอยู่แทนเป็นผีอาศัยอยู่แทนไม่ใช่คน แล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่า มีคน เขาอาศัยกันอยู่ตรงไหนเพราะว่าดาวมันโปร่งใสมากมันดูกวงเกินอะแบบดูกวงมากแบบเห็นดวงอาทิตย์แล้วคิดดูท่านผู้ชม เนาะ ก็วิธีปลดล็อกง่ายๆก็คือ เราพยายามทำลายโลกให้เหลือแค่บรรยากาศของมัน บรรยากาศก็คือบรรยากาศที่มาแบบเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยคือแสงอาทิตย์มันสะท้อนกับบรรยากาศโลกนะ ซึ่งวิธีทำก็คือทำลายโลกซะ ซึ่งรู้สึกว่าอันนี้มันจะทำไม่ได้เนาะมันทำลายบรรยากาศไปด้วยเลยลองดู นี่อันนี้มันทำลายบรรยากาศไปด้วยเลยนะซึ่งมันไม่สามารถ ปลดล็อก Ghost World ได้วิธีทำก็คือ ใช้เลเซอร์เนี่ยแหละ เราจะทำถ้าเราทำลายไปเรื่อยๆเราจะเห็นไอ้ ใสๆไอ้บรรยากาศใสๆขุ่นๆน่ะนะท่านผู้ชมนะ นี่เนาะท่านผู้ชมเห็นเดี๋ยวผมจะลองทะลุท่านผู้ชมเห็นไหมแป๊บนึงท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นเหมือนผมไหมดูก่อน นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมเพื่อจะได้รู้นะจะได้เห็นนะ จะได้ตื่นนะท่านผู้ชมเนาะนี่นะท่านผู้ชมที่เห็นนี่นะเนี่ยนะที่มันเป็นใสๆขุ่นๆนะนี่แหละเราทำให้มัน ทำลายโลกแล้วทำลายโลกด้วยเลเซอร์นี่แหละ เลเซอร์อันนี้ก็ได้ เลเซอร์ไออันนี้ก็ได้นะ ก่อน อันนี้ก็ได้หรือว่าใช้เลเซอร์อันนี้ก็ได้นะ มันจะทำให้เหลือแค่พื้นดินโลกจะหายไปแต่ไอบรรยากาศมันยังอยู่ซึ่งมันก็แปลกๆนะแต่ก็นั่นแหละนี่คือวิธีการปลดล็อก Ghost World โอเคนะท่านผู้ชมนะถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปดูคลิปคนอื่นก็ได้เพราะว่าผมก็อธิบายไม่ค่อยถูก เหมือนกัน ก็คือทำลายดาวให้มันเหลือแค่บรรยากาศสีขาวๆขุ่นๆนะเนาะพอสะท้อนกับแสงอาทิตย์มันก็จะเป็นสีรุ้งเนาะนะเห็นไหมเป็นสีรุ้งๆเนาะก็จะมีน้ำเงินไอ้ส้มๆมันเนาะนะท่านผู้ชมนะ ก็แล้วก็ ดาวมาใหม่ก็มี3ดวงพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ส่วนนี้ก็อ่านไม่ออกอ่ะ ใช่ดาวพุธ ใช่ดาวพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าดาวเสาร์อ่ะดาวเสาร์กับดาวพฤหัสอ่ะนะมันจะไม่สามารถใช้เลเซอร์หรืออะไรทำลายได้เนาะ ยกเว้นไอจานบินเนี่ยนะที่ใช้ทำลายมาตั้งแต่ไอ้รอบที่แล้วแล้วอ่ะที่มันโหดๆแบบทำให้แตกไปเลยอ่ะ นี่นะมันก็ทำลายได้อยู่นะแต่ว่าเลเซอร์นะท่านผู้ชมมันจะทำลายไม่ได้ มันจะทำให้คืนกับสภาพเดิมท่านผู้ชมลองดู เราลองปกติเราค่อยเร่งเวลาท่านผู้ชม เราลองเจาะไปเลยนะเจาะมันไปเลยนะท่านผู้ชมสังเกตว่ามันเริ่มกวงแล้วนะเราเร่งเวลาใช่ไหมมันจะมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งดาวนี้มันเป็นดาวแก๊สไง ซึ่งพฤหัสกับดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สนะท่านผู้ชม นี่ลองทำลายดูทำให้มันแบบหลุมไปเลย เป็นหลุมเป็นบ่อนะแต่มันก็คืนสภาพกลับมาด้วยความรวดเร็ว นะท่านผู้ชมเนาะ เราลองดูนะท่านผู้ชม เจาะไปเลยเจาะลึกๆไปเลยนะนี่ท่านผู้ชมเห็นมันกวงใช่ไหมมันกวงแล้วนะท่านผู้ชมเร่งเวลาดู กลับคืนสภาพเดิมท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเป็น ในความเป็นจริงไม่รู้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ เพราะผมยังไม่เคยไปอวกาศและยังไม่เคยเห็นว่าอุกกาบาตชนดาวพฤหัสและดาวพฤหัสจะแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ก็นี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็มีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ พูดเร็วหรือเปล่าเนี่ยเร็วแน่นอน เพราะว่าจะได้แบบ จบเร็วๆนะเพราะคลิปเข้าประมาณ6นาทีละเอาประมาณสัก8นาทีจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย อาจจะยาว10นาทีก็ได้ โอเค เอาเดี๋ยว นี่เนาะอัปเดตอันนึงก็คือท่านผู้ชมนะนี่ Solar System นะก็ มันจะมี ดวงอาทิตย์ก็เหมือนเดิมนะแต่เรามันจะมีหลุมดำให้ดวงอาทิตย์ดูดอะดูดดวงอาทิตย์ไป มันทำให้ผิดวงโคจรแล้วก็สามารถระเบิดดวงอาทิตย์ได้ ด้วยเลเซอร์น้ำแข็ง และเลเซอร์น้ำแข็งก็มีอย่างนี้ด้วยนะมันก็สามารถระเบิดดวงอาทิตย์ได้แทนที่จะช่วยให้ดวงอาทิตย์เย็นลงแต่มันช่วยให้พระอาทิตย์ระเบิดคืออะไรวะเนี่ยงงกันนะ มาลองไปที่โลกดูท่านผู้ชมโลกไปไหนนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวผมซูมไปที่โลกก่อน พระอาทิตย์ระเบิด โลกไปไหนอ่ะ เอาใหม่ โลก Earth นี่เจอแล้ว เราสามารถหยุดได้เนาะ ด้วยการแตะครั้งหนึ่งนี่โลกนะเราไม่ได้หยุดเราทำให้โลกเสียวงโคจรมากกว่าเราทำให้โลกเราสามารถทำให้โลกแบบ หนาวได้เหมือนกันเนาะทำเป็นน้ำแข็งไปเลย นี่ดูเย็นเย็นเฉียบเย็นมากเนาะ ก็มีอัปเดตประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละท่านผู้ชมมันก็ปลดล็อก มันก็มีอัปเดตแบบเพิ่มพวกอาวุธเข้ามาสามารถทำลายดาวอะไรใน solar system ได้ แล้วก็มีดาวใหม่ดาวพฤหัสนะแล้วก็ ต้องทำ quest ปลดล็อก ดาว Ghost กับดาวซิ กับ Snowball นะก็ Ghost World กับ Snowball แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นโลกเบนนะที่ขึ้นเครื่องหมายงงหรือเครื่องหมาย question mark คุณผู้ชม ก็ซึ่งผมก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าผมทำไปกี่รอบมันก็แบบเปล่าประโยชน์อ่ะมันไม่ได้เลยมันทำยากมากคือผมไม่รู้ว่าไอ้ question mark เนี่ยมันให้ทำเป็นดาวอะไรแต่ผมไม่รู้ด้วยผมไม่รู้อ่ะ ว่าให้ทำยังไงถึงจะปลดล็อกนะซึ่งผมก็ไม่รู้ซึ่งเดี๋ยวผมถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปให้ดูหรือว่าไม่ทำคลิปให้ดูเพราะว่า ผมไม่ทำอ่ะนะท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็กดติดตามให้ถึง ฝากติดตามด้วยนะท่านผู้ชม มาเข้า YouTube กันเถอะ ก็ขอบคุณสำหรับ286 sub นะหวังว่าจะไม่อันไม่ sub กันเนาะ ซึ่งผมก็ปิดเน็ตระหว่างที่พูดไปเรียบร้อยแล้วระหว่างที่อัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ารู้เลยว่าโฆษณามันต้องเข้าอย่างแน่นอนอย่างแน่นอน มา ก็ขอบคุณนะ286 sub ก็ฝากกดติดตามให้ถึง300 subscribe ด้วยกันท่านผู้ชม เนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะยอดวิวตกหน่อยเนาะปกติก็100วิวกับทุกคลิปอะบางคลิปก็อาจจะไม่ถึง100วิวเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ